ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางคลองลาดอุทิศ สมาชิกในห้องเรียน น้องลีโอ น้องเพิร์ธ น้องไนท์ น้องขันเงิน น้องภูมิ น้องปันปัน น้องเมย น้องซากุระ คุณครูประจำชั้น คุณครูวันเพ็ญทรัพย์เจริญ คุณครูเพน คุณครูจิรรัตน์แช่มช้อย คุณครูจอย สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนของคุณครูจอยนะคะ วันนี้คุณครูจอยจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยน่ารักนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าหนูน้อยน่ารักต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณครูจอยจะมาสอนค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวเป็นเด็กดีไหว้ผู้ใหญ่ น้องไข่เจียวเป็นเด็กมือไม้อ่อน ไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอ เพราะที่โรงเรียนสอนว่าการไหว้เป็นการแสดงออกถึงการมีมารยาทที่ดีงาม การมีสัมมาคารวะ การอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่า คนไทยแสดงออกด้วยการไหว้เมื่อทักทายในการพบปะหรือลาจากกัน นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกที่หมายถึงการขอบคุณ การขอโทษ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงมิตรภาพ มิตรไมตรี ที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นวัฒนธรรมที่งดงาม รวมถึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทย คุณแม่เองก็เห็นความสำคัญของการไหว้ จึงสอนให้น้องไข่เจียวไหว้สวยๆ ไหว้อย่างถูกต้อง ไหว้ช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องกลัวผิด แล้วทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เวลาคุณแม่เห็นว่าน้องไข่เจียวไหว้ผิด ก็จะสอนว่าผิดอย่างไรแล้วบอกให้แก้ไข น้องไข่เจียวเองก็มีเคอะเขินในตอนแรก แต่เมื่อผู้ใหญ่ชม ก็รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องดี น้องไข่เจียวจึงยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอหน้า ทุกครั้งที่ได้รับของ และทุกครั้งที่ลา เพราะคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังให้รู้จักไหว้จนเป็นนิสัย ทำให้น้องไข่เจียวมีนิสัยนอบน้อม ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยสั่ง ผู้ใหญ่ที่พบเห็นก็มักจะให้ความเมตตาเอ็นดู และเห็นว่าเป็นเด็กมีมารยาท ต่างก็ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไข่เจียวทั้งนั้น น้องๆเองก็ไม่ต้องกลัวที่จะไหว้คนที่อายุมากกว่าเรา หรือคนที่เราเคารพนับถือนะคะ เพราะยิ่งทำคนก็ยิ่งมองว่าเราเป็นเด็กดี มีมารยาท
นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าน้องไข่เจียวน่ารักไหมคะ น่ารักใช่ไหมคะ ใครอยากน่ารักเหมือนน้องไข่เจียวบ้างยกมือขึ้นค่ะ เดี๋ยวคุณครูจอยจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าการเป็นหนูน้อยน่ารักต้องทำตัวอย่างไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเป็นหนูน้อยน่ารักนะคะ เด็กๆ อย่างแรกเราต้องมีมารยาทที่ดีก่อนค่ะ มารยาทในการเคารพผู้ใหญ่ มารยาทในการพูดและการฟัง มารยาทในการรับประทานอาหาร มารยาทในการนั่งและการเดิน การนอนที่ถูกต้องนะคะ มารยาทในการเคารพผู้ใหญ่ อย่างแรกเวลาที่เด็กเจอผู้ใหญ่ เด็กๆต้องกล่าวคำว่าอะไรคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ใช่ไหมคะ และเวลาเด็กๆรับของจากผู้ใหญ่ เด็กๆต้องพูดคำว่าอะไรคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ แบบนี้นะคะ ถึงจะเรียกว่าหนูน้อยน่ารัก มารยาทในการพูด เด็กๆไม่ควรพูดจาโหวกเวกโวยวายนะคะ ไม่ควรตะโกนเสียงดังนะคะ และเวลาคุณครูสอนอยู่เด็กๆไม่ควรพูดแทรกนะคะ หรือถ้าเด็กๆอยากตอบคำถามให้เด็กๆยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆไม่ควรพูดคำหยาบนะคะ ไม่ว่าจะคุยกับใคร เด็กๆไม่ควรพูดค่ะ เพราะจะไม่น่ารักนะคะ มารยาทในการฟัง เด็กๆต้องฟังผู้ใหญ่เวลาพูดนะคะ ไม่ควรเถียง และควรตั้งใจเรียนเวลาคุณครูสอนนะคะ เวลาคุณครูสอนเด็กๆไม่ควรเล่นกันนะคะ และเด็กๆต้องฟังคนอื่นพูดด้วยนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหาร เด็กๆควรนั่งรับประทานอาหารให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ควรเล่นไปกินไป และไม่ควรนั่งบนโต๊ะอาหารค่ะ เด็กๆไม่ควรรับประทานอาหารคำใหญ่จนเกินไปค่ะ เพราะอาจทำให้ติดคอได้ ไม่ควรพูดไปด้วยกินไปด้วยนะคะ เพราะอาจทำให้เศษอาหารหล่นออกมาจากปากได้ค่ะ และไม่ควรกินมุมมามหกเลอะเทอะนะคะ เพราะมันไม่น่ารักค่ะ มารยาทในการเดินเวลาเด็กๆเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ให้เด็กๆโค้งตัวลงนิดนึงค่ะ และค่อยๆเดินผ่านไป ถ้าผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ให้เด็กๆคลานเข่านะคะ มารยาทในการนั่ง เด็กๆต้องนั่งพับเพียบเรียบร้อยนะคะ และเวลาคุณครูสอนหรือนั่งกับผู้ใหญ่เด็กๆไม่ควรเหยียดขาค่ะ เวลาเด็กๆนั่งนะคะ ควรนั่งตัวตรงค่ะ ไม่นั่งหลังค่อมนะคะ และเวลาเด็กๆนั่งเก้าอี้นะคะ ไม่ควรโยกเก้าอี้ค่ะ เพราะอาจทำให้หงายหลังได้ การนอนที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆควรนอนห่มผ้า ไม่ควรนอนเล่นโทรศัพท์ เพราะมันจะทำให้เด็กๆนอนดึก และพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ ควรนอนวันละ 12-13 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราพักผ่อนเพียงพอ ร่างกายเราจะสดชื่นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเรียนกับคุณครูจอยวันนี้เด็กๆสนุกหรือเปล่าเอ่ยและเด็กๆอย่าลืมไปทำตามที่คุณครูจอยสอนนะคะ เราจะได้เป็นหนูน้อยน่ารักที่ใครๆก็รักเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ